การศึกษาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของผู้ปฏิบัติงานอิสระในแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยมีคณะผู้จัดทำดังนี้ หนึ่ง นางสาว Pimolwan Rodparcha สอง นายชินภัทร จันเจริญผล และ สาม นางสาวนลิศรา บุปผางาม ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาการบัญชี อาจารย์ที่ปรึกษาหลักได้แก่ อาจารย์เข็มพร ศรีมงคล อาจารย์ที่ปรึกษาร่วมได้แก่ อาจารย์ดวงพร ลาดเจริญ และอาจารย์มลิวรรณ ไกรสิงห์ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา อย่างที่ทราบกันดีว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นหน้าที่ของประชาชนผู้มีเงินได้ทุกคน ที่จะต้องยื่นแบบแสดงรายการเพื่อชำระภาษี และด้วยในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้คนหันมาประกอบธุรกิจออนไลน์และอาชีพอิสระกันมากขึ้น ด้วยเหตุนี้ผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะศึกษา ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ของผู้ปฏิบัติงานอิสระในแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ การศึกษาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของผู้ปฏิบัติงานอิสระในแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยรวบรวมข้อมูลด้วยแบบสอบถามจากกลุ่มตัวอย่างซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติงานอิสระในแพลตฟอร์ม Facebook กลุ่มงานอิสระอยู่ที่ไหนก็ทำได้ ซึ่งเลือกมาโดยวิธีการสุ่มแบบเจาะจงจำนวน สามร้อย คน โดยมีผู้ตอบแบบสอบถามทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ได้แก่ ร้อยละ ค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ขอบเขตด้านตัวแปร ตัวแปรต้นได้แก่ปัจจัยส่วนบุคคล และตัวแปรตามได้แก่ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ประโยชน์ที่จะได้รับ ทำให้ทราบถึงความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเสียภาษีของผู้ปฏิบัติงานอิสระ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังสามารถนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ในการดำเนินการจัดเก็บภาษี และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับภาษีเงินได้อีกด้วย ผลการศึกษาพบว่า ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง อายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี มีการศึกษาระดับปริญญาตรี โดยมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท มีการรับรู้การประชาสัมพันธ์ต่างๆของสรรพากรบ้างบางครั้ง มีประสบการณ์การคำนวณภาษีน้อยกว่า หก ครั้ง อีกทั้งส่วนใหญ่ยังไม่เคยยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของผู้ปฏิบัติงานอิสระในแพลตฟอร์มออนไลน์ ด้านลักษณะของเงินได้และการหักหน้าที่จ่าย โดยรวมมีระดับความเข้าใจอยู่ในระดับน้อย ด้านการลดหย่อนภาษี มีระดับความรู้ความเข้าใจ โดยรวมอยู่ในระดับปานกลาง ด้านอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา มีระดับความรู้ความเข้าใจโดยรวมอยู่ในระดับปานกลาง และด้านระยะเวลาในการยื่นแบบแสดงรายการ มีระดับความรู้ความเข้าใจโดยรวมอยู่ในระดับปานกลาง จะสรุปได้ว่าระดับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของผู้ปฏิบัติงานอิสระในแพลตฟอร์มออนไลน์ มีระดับความรู้ความเข้าใจโดยรวมของทั้งสี่ด้านอยู่ในระดับปานกลาง ข้อเสนอแนะสำหรับการนำผลวิจัยไปใช้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรให้ความรู้เกี่ยวกับการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แก่ประชาชนที่ยังมีความรู้ความเข้าใจในระดับน้อย โดยการเผยแพร่ความรู้ผ่านช่องทางต่างๆที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย ข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไป ควรทำการศึกษากับกลุ่มตัวอย่างผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ที่ประกอบอาชีพอื่นๆที่หลากหลาย เพื่อให้ได้ข้อมูลที่หลากหลาย และนำมาเปรียบเทียบกันให้เห็นมุมมองที่ชัดขึ้น